ถ้าวิ่งกวดไป
เขาแจ้งเตือนผู้นั่งตอน2ไม่คาดเข็มขัดแฮะ คือถ้าเรานั่งอย่างนี้แล้วเราไม่ได้คาดนะครับมีน้ำหนักที่ทิ้งลงมาอย่างเงี้ยมันก็ <laughs> จะโดนแจ้งเตือนที่หน้าจอนะครับอาจจะต้องคาด belt เนาะแล้วก็เพื่อนเห็นไหมว่าตอนนี้พี่นั่งขับให้เราอยู่นะครับแล้วก็ legroom คือเหลือโคตรเยอะเยอะมากนะฮะแล้วก็ถ้าเราอยากจะปรับระดับ เราก็สามารถทำได้แบบนี้ปึ๊บ โอ้ เบาะเอนได้เยอะมากแบบนี้เลยนะครับสบายๆแล้วก็เนี่ยผิวสัมผัสเจอทางขรุขระ แล้วเราไปได้อย่างสบายๆแบบนี้เลยนะคือแรงสั่นสะเทือนเนี่ยที่วางเท้าก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายครับรวมถึงตัวเบาะก็ไม่ได้เยอะเช่นเดียวกันมันจะสั่นสะเทือนตามข้างแบบตรงประตูนิดๆหน่อยๆนะครับการเก็บอาการของตัวรถเนี่ยคือทำได้ดีมากๆจริงๆครับ การเอนของตัวเบาะอึ๊บ นี่อันนี้คือปรับตั้งตรงนะแล้วก็ค่อยๆเอียงลงมาเรื่อยๆแบบนี้นะฮะ แต่อย่างที่ผมบอกอะไอตัวปรับระดับของตัวพนักพิงนะครับมันดู ก๊องแก๊งไปนิดนึง อยากให้เขาทำดีกว่านี้อีกสักหน่อยนะฮะ นี่แล้วก็แอร์อยู่ข้างบนเป่าหัวเราเย็นๆแบบนี้เลยนะแล้วก็รวมทางข้างล่างนะครับการใช้งานอะไรก็ทำได้อย่างง่ายดายโดยที่เราไม่รู้สึกว่ามันจะ ยากลำบากนี่เพิ่ม เบาะ เป่าอุณหภูมินะครับผมที่เป็นแบบพัดลมระบายอากาศของตัวเบาะเนี่ยสามารถปรับได้ถึง9ระดับนะทั้ง2ตำแหน่งแบบนี้เลยนะครับเรียกได้ว่า เยอะเยอะมากเยอะมากจริงๆนะครับแล้วก็ม่านบังแดดนะครับใหญ่โตมโหฬารแบบนี้ นี่ที่ อ่านหนังสือราวจับตรงนี้ ซันรูฟตอนใหญ่นะครับคือสบายๆนะครับคือแบบ <tsk> ชอบ detail เยอะมากๆนะครับกระจก sizing คือบานใหญ่มาก เห็นไหมมันมีแต่เรื่องชมเยอะมากจริงๆนะครับผม เป็นไงบ้าง นุ่มนวลนุ่มนวลเลยแล้วก็นั่งไปคุณมีสิทธิ์หลับได้นะครับเพราะว่าหัวหมอนของเขาเนี่ยทำมาได้ soft touch ดีมากจริงๆเป็นไง สบาย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอเคเดี๋ยวผมไปนั่งตอนผู้นั่งตอน3ให้ดูว่าเป็นอย่างไรนะครับ ดูซิว่านั่งได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าการนั่งเนี่ยอาจจะต้องปรับเบาะผู้นั่งตอน2ขึ้นเล็กน้อยเพื่อ ที่ เวลาโอ้เดี๋ยว คือถ้า โอ้หลังเกือบเคล็ดคือถ้าในกรณีที่เราไม่ได้เลื่อนเบาะหรือว่าเราแบบไม่ได้นั่งอยู่เนี่ยมันจะเลื่อนยากอยู่พอสมควรนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอ พับเบาะดูซิว่าผมจะสามารถ ก้าวไปได้หรือเปล่า <laughs> ในจังหวะนี้นะ โอ้แต่ทัชชิ่งเบาะคือเขาทำมาได้อย่าง นุ่มนวลนุ่มนวลมากๆเลยนะฮะ โอเค อึ๊บ โอ้เราต้องลุกก่อน เพราะว่ามันไม่ได้มีที่ที่ให้เราไปได้อย่างง่ายดายนะฮะ นี่เราลองเปิดเบาะอย่างนี้ปุ๊บ แล้วเราก็ ก้าวข้าม มาแบบนี้ อ่ะ เห็นไงมาแล้ว อึ๊บ โอเค อ่ะ ให้ดูตำแหน่ง ผู้นั่งตอนหลังนะฮะ นี่ อันนี้คือเป็นการเอียงมา โคตรเยอะนะเราก็จะเห็นได้ว่า ระดับของการปรับของตัวเบาะเนี่ยเลื่อนไปประมาณหนึ่งที่ผมเซตได้เพราะว่าผมไม่ได้มีเลื่อนเพิ่มเติมนะครับจะเห็นได้ว่าเมื่อกี้ผู้นั่งตอน2ก็ยังนั่งสบายอยู่แล้วก็ผู้นั่งตอน3ก็ยังสามารถนั่งได้แบบนี้นะครับแต่ว่าการลองต้นขาเนี่ย มันแบบ มันโหว่งไปอะ <laughs> คือถ้าอยากจะนั่งได้นะครับผู้นั่งตอน2อาจจะต้องปรับขึ้นไปหรือว่าถอยไปเลื่อนไปข้างหน้าเยอะกว่าเดิมเพื่อที่ให้เราสอดขาเข้าไปใต้ล่างได้นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือ ติดนะครับแต่ถามว่าระยะการนั่งหรือว่าการชนของเบาะเนี่ยนั่งแบบนี้นั่งได้ไหม ก็นั่งได้ครับ สำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ซีเรียสเรื่องแบบห้องโดยสารคับแคบมากนักนะครับผมเพราะว่าตำแหน่งที่นั่งเนี่ยมันเหมาะสำหรับ เด็กน้อยมากกว่า คือถ้าแบบเป็นคนนั่ง เป็นผู้ใหญ่นะครับก็อาจจะรู้สึกเมื่อยล้าได้ แอร์ด้านบนครับอยู่ใกล้หัวเราเลยตรงนี้นะทางด้านหน้านะครับมีที่ส่องสว่าง ตัวไฟให้นะครับผมแล้วก็มีลำโพง ให้อรรถรสเราทางด้านโครงเสาเนาะแล้วก็ sizing กระจกเนี่ยคือใหญ่มากจริงๆครับใหญ่มากๆนะครับทำให้เวลาเรานั่งเนี่ย ไม่รู้สึกว่ามัน อึดอัด แล้วก็มีปุ่มปรับเบาะจะอยู่ทางด้านฝั่งขวานะครับมันจะเป็นการปรับเบาะของผู้นั่งตอน3เราสามารถปรับจากตรงนี้ได้นะครับจะพับ หรือว่าจะให้มันเอนไปแต่ว่าการที่เรานั่งอยู่เนี่ย <laughs> กลไกมันสู้แรงหรือน้ำหนักของเราไม่ได้ครับมันก็เลยอาจจะปรับไม่ได้ขนาดนั้นนะฮะถ้าเราอยากจะปรับเราก็ต้องอาจจะต้องลุกนิดนึงแบบเนี้ยเพื่อที่ให้เขาปรับได้เห็นไหม ผมกดปุ่มอยู่นะ นี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ที่วางแขนใช้ได้จริงนะวางได้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ ที่วางแก้วน้ำก็วางได้จริงส่วนเสียงเท่าที่ผมรู้สึกเนี่ย นี่ ไม่ได้มากมาย ไม่ได้มากมายนะฮะถึงแม้ว่าเรานั่งอยู่บนซุ้มล้อด้วยซ้ำ นะครับแรงสั่นสะเทือนอาจจะมีบ้างแต่ว่า ไม่ได้เยอะอะไรอันเนี้ยยอมรับได้เลยเส้นชะลอความเร็วก็ยังไม่ได้เข้ามาเยอะอะไรมากมายนะครับ การออกแบบทำได้ดีแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูทัศนวิสัยผู้นั่งตอนที่3เนี่ยถ้าเรานั่งไปตอนหน้าเราจะรู้สึกยังไงนะฮะ อึ๊บ อ่ะ เป็นไงบ้าง เห็นไหม มันค่อนข้างโอโถงนะ แล้วก็ดูได้อย่างชัดเจนครับ ดูได้อย่างแบบ สบายหายห่วงนะครับผม นี่ เยี่ยมไปเลย